แม่ แม่ก็เฮ็ดว่าเป็นคือกันแม่บุญสู้หลานสาวบ่อยู่ว่าซั่น สวัสดีจ้าพ่อจ๋าลูกจ๋าสวัสดีครับข่าวแรกๆค่อยๆทำนะคะ รอบต่อไปสบายจ้าเห็นไหม ดูจากเยอรมันป้าสวัสดีครับแม่เป็นจังไหนน้ออยู่ทางผล ทางเยอรมัน ไอ สบายดีปะครับ บรรยากาศคือบ้านเฮาบ่ เดินทางปลอดภัยนะครับมีเพลงคู่ลูกหรือเปล่าจ๊ะมีครับมีมีมี มีครับเพราะว่าวันนี้สคริปต์อาจจะรันแบบ รู้พี่น้อง น้องสมโอสงสัย บ่รู้จักหมอง ฮัลโหลอีหล่ะ ซื้อที่พักติเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ส่งให้เด้อ ครับครับ ซื้อที่พักก็ฉันมา ได้แง่กันอยู่แล้วปะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คัดลอกแป๊บนึงนะครับพี่น้องนกส่งที่พักให้ทีมงานกันครับ ขอบคุณแม่เต้หลายๆเด้อนะครับผม ขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับ ที่สนับสนุนบัตรสามสิบใบ แม่ยังบ่เข่า ห่อสมห่อเขาต้มมาอยู่คำผล แต่ลูก เอ้ย เขา เขาอยู่ดอกเขาอยู่ดอกอ๋อแม่หนูเจน ขอบคุณครับแม่ แม่แม่หลายๆคนอยากเข้ากลุ่มแต่ทำไม่เป็น เขาร่วมมีตติ้งมั้ร่วมมีตติ้งแฟนคลับมาหากันเหมือนทุกคนหรอกกันนกเสียอธิบายการเข้ากลุ่ม <laughs> การเข้ากลุ่มให้ ถ้าเรื่องที่เห็นพี่น้องเขาเข้าหน่อยก็ ก็ตกใจอยู่นี่ครับตกใจว่าเอ้าแม่แม่แบบเบื่อหรอบ่น้อสัน เพราะว่าปกติเราก็คือ มีลูกมีหลานเห็นหายเนาะบางทีลูกหลานมายุ่งกับเขาว่าเป็นกับว่ากันหรอกพี่น้องครับ สามีนกดีใจแล้วล่ะ สามีนกดีใจแล้ว วันนี้ขอให้ปังๆนะครับพ่อจ๋าลูกจ๋า วันนี้มีกลุ่มปิดลูกชาวนาแบนใช่ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ แต่ในกลุ่มปิดก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับหน้าเวทีก็อีกบรรยากาศหนึ่งแต่ว่าพี่ๆแม่แม่แม่ก็น่าจะเข้ากลุ่มปิดนั่นแหละเพราะว่า หันมาผับบางเทีมันก็สิแบบว่า บ่แม่นแนวของแม่จังซี่นะ <laughs> ก็มีไลฟ์สดให้เบิ่งครับพ่อบ่เสียงานไปอยากให้พี่น้องได้เห็นได้ได้ชมนะครับผม อุดรห่างจากสกลกี่กิโล อุดร จากอุดรมา มาสว่างแดนดินตรงเนี้ยนะครับ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยกิโลนะครับ อาจจะประมาณหนึ่งร้อยกิโลได้นะครับผมประมาณนี้ ร้อยนิดๆนะครับ เพราะว่าจากบ้านนกมาประมาณห้าสิบหกสิบโล จากบ้านนกไปอุดรก็ประมาณห้าสิบโล ประมาณร้อยสิบโลครับ ฝ้าวไปจองโต๊ะเด้อว่าแม่นโต๊ะมันเต็มแล้วบ่บุญดิ <laughs> บอสนูกลับมาตัวครับบอสนูกลับมา บอสนุก็มา มาให้กำลังใจ พอเพิ่นจองตัวไว้แล้วครับพี่ตั้มบ่าวภูธรผู้จัดนะครับผู้จัดหมอลำ อายไส้อยู่ทางสกลพุ่นละ เดินทางปลอดภัยเด้อขอบคุณครับแม่จัดจันแม่แจ่มจันทร์ รอในกลุ่มแล้วนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณครับ เข้าง่ายค่ะไม่ยากหรอกส่วน แม่บางคนนั่นใครใครว่าเป็นนะครับเนี่ยนกเข้าใจอยู่ครับมันนี่ จนจนอีโตนเนาะบางคนอยากเข้าเบิ้งอยากสนับสนุนแต่ว่าแบบเฮ็ดว่าเป็นเลยแบบ เอฟ ซี มาใหม่จังซี่นะครับ บางคนก็เข้าบ่อยแล้ว อืม แบบว่า เขาบ่อยแล้วเออแบบว่าเออโอ้นี่พักก่อนเด้อจังซี่ก็ก็บ่ว่ากันครับผมเข้าใจอยู่แค่สนับสนุนก็ดีใจแล้ว สวัสดีจ้าลูกชายสวัสดีครับสวัสดีครับ นายพนมสเตอร์ทำนอง อาอายจ้า อุดรมาสว่างแปดสิบโลบ่พี่ตั้มสวัสดีพี่ตั้มครับไอ้พ่อกับแม่แรงครับไอ้แม่นบ่ไอ้นกกับบ่ชินทางครับ มิตรครับไปแล้วบ่รู้ว่าจะจะจะกิโลนะครับ พี่พี่ตั้มบอกแล้วนะครับว่าแปดสิบกิโลโอ้งั้นไม่ไกลครับมาแป๊บเดียวนะครับผม กินหอดด้วยครับเด้อ พี่ตั้มมาอีกเด้อนี่สามสิบเอ็ดนี่ นกเรียนยุทธภาพ ดี เอ็น เอ ของอุดร วันนั้นน่าจะมีน้องแพรวมาร่วมด้วยนะครับแพรวธิดา สามใบทองพ่อจ๋าน่ารักมากครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณดาวทุกดวงเลยนะครับ สวัสดีแม่ปุ่มพร้อมน้องเห็นแม่ปุ่มแบบแบบอยู่นี่ เดินทางปลอดภัยครับ แม่เข้าทุกไลฟ์ครับแม่บุญเฮี้ยมขอบคุณครับแม่ครับ แม่ก็เข้า บ่บ่เป็นคือกัน <laughs> โอ้ยน่าแม่เอ็นดูแม่ผู้เขาผู้เขาว่าเป็น ถ้าจำว่าผิดแม่นบ้งอายว่าครับมาเล่นอยู่บ้านดงบัง แม่นบ่บ้านดงบัง
ดงบังเลย
ดงบังเลยครับ อาจจะแม่นอาจจะแม่น อันแถวพี่บุญแม่นบ่พี่บุญรักบ่ พี่บุญรักคือ คืออันคือคือประจักษ์ โอ้ก็จำบ่ได้
มันก็มีหลายดง
แต่ว่าอยู่อ่าวนี่หลายแห่งครับอ่าว อ่าวอุดรทางสวนหนองหานทาง พี่บุญรักทางแม่นปีนา
ต้องปีนา ปีนาแม่นดงบัง
แม่นแม่นแม่น
ดงบังพิบูลรักษ์
แม่นอยู่ล่ะแม่นอยู่ อ้ายนี่ล่ะเรียนอยู่บ้านหนองบัง <laughs> ไอ้ว่าแม่นเรียนมาแล้วแหม เขาตั้งเขาตั้งแต่พ่อจ๋าไปรับอีหลามาเลยขอบคุณครับ ต้าวเวฟเจอกันเย็นนี้ครับเลยครับประสานเออต้าวเวฟ แต่วันนี้ เต้ายูเรียจะได้ทำหน้าที่แทนเต้านัดนะครับ เพราะว่าน้องนัดเอ่อน้องน้องนัดติดธุระคุณพ่อบ่สบายอยู่ของ ไอ ซี ยู หรอกก็ต้องดูแลพ่อนะครับก็เลยล่า ล่าอ่าคอนเสิร์ตนี้นะครับปกติยูเรียจะได้เป็นตลกขึ้นมาเล่นน้ำนกนะครับแต่มือนี้ก็เทิงเป็นแดนเทิงเป็นตลกคู่กันไปเลย บอกเคยขาดเสือครับแม่น้อยว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆครับแม่แม่เข้าทุก